กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ แฟนเขาไปทำงานที่อื่นไง เขามาบ้านก็เลยให้เขากินข้าวด้วย เพื่อนฟิลิปปินส์ อีสเซน ชวนเพื่อนมากินข้าวอีกค่ะ
Jo, det är ju inte något vidare problem med hjärtat.
You can eat now.
Jajamän. Nej,
เลย
ändå.
Eat listen ชวนเพื่อนมากินข้าวอีกค่ะ
Jo, det är ju inte något vidare problem med hjärtat.
You can eat now. ใส่ไข่ลูกหนึ่งค่ะ นึกอยากกินมาม่ากับเพื่อนๆวันนี้วันศุกร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำกับข้าววันนี้วันศุกร์ เสร็จแล้วค่ะมาม่าใส่ไข่ไปลูกหนึ่ง นี่ค่ะกินง่ายๆคิดถึงบ้าน กินไข่ทอด <laughs> เมื่อก่อนป้าจะกินไข่ทอดต้องไป รับจ้างทำความสะอาดเขาวันหนึ่งนะเพื่อนๆจน ยากจนมาก พ่อแม่สมัยก่อน ต้มวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆ ใส่มาม่า กินง่ายๆเพื่อนๆวันนี้ ต้มวุ้นเส้น ใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่ ไข่ หลังอาหารค่ะ กาแฟกาแฟ Det jag har
Skal du dokumentere hva du har i deg?
Ja.